เพื่อนๆท่านใดที่จะปลูกมะพร้าวครับ พอดีเฮามีมะพร้าวที่ออกหน่อแล้ว มาเบิ่งแล้วครับว่าปลูกแบบใด มีหลายรูปแบบครับ มีทั้งออกแบบตรงกลาง หรือออกข้างๆครับ ออกตรงกลางงอเลยก็มี หรือข้างๆแบบนี้ก็มีครับ แบบนี้ก็มี บ่ได้เกี่ยวเลยครับว่าสิออกแบบใด เพราะว่าด้านใดขึ้นฟ้า เพิ่นก็ออกด้านนั้นครับ ว่าแล้วเฮาไปเริ่มกันนะครับ มาครับมื้อนี้ เฮาไปปลูกพร้าวกันครับมื้อนี้ เฮาไปปลูกพร้าวกัน เฮาก็ไปเตรียมหลุมแล้วครับ เฮาก็ต้องไปเตรียมหลุมซะก่อน แต่ว่าการเตรียมหลุมนี่บ่จำเป็นครับ บ่จำเป็นเลย เฮาต้องขุดลึก เพราะว่าการปลูกมะพร้าวนี่ เฮาบ่ได้ฝังเบิดนะครับ เฮาแค่วางไว้ซื่อ เพราะว่าการปลูกมะพร้าวนี่บ่จำเป็นต้องฝังครับ แค่วางไว้ซื่อ แต่ว่าการที่วางไว้ เฮาต้องให้เพิ่นนอนครับ เฮาต้องให้เพิ่นนอนลงแบบนี้เลย บ่ต้องให้เพิ่นชี้ฟ้าครับ ให้เพิ่นนอนลงแบบนี้ เพื่อที่ว่าเวลาเพิ่นใหญ่มาแล้วครับ เพิ่นจะสลัดกะลาเพิ่นครับ ออกจากด้านข้าง แล้วเฮ็ดให้เพิ่นโตเร็วครับ ก็อีกแบบหนึ่งครับ เพื่อที่ให้กะลาเพิ่นโดนแสงแดดหลายๆครับ เพราะว่าเพิ่นจะได้บ่ต้องเป็นรา หรือบ่ต้องได้เป็นมีหนอนไปเจาะครับผม บ่มีหนอนไปเจาะเพิ่น เฮาแค่วางไว้ประมาณครึ่งลูกครับ ประมาณครึ่งลูก เพื่อที่สิให้เพิ่นถืกแสงหลายๆช่วงกะลาด้านหลังครับ เพราะว่าเพิ่นติดแล้ว สมมุติว่าเพิ่นติดแล้ว เพิ่นก็สิขึ้นไปแบบโก่งๆครับ แบบโก่งๆขึ้นไปเลย ถ้าเป็นข้อดีแบบใด ช่วยกดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามนำ มันได้ขึ้นมาบ้านนี้นะครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม ขอบคุณมากๆครับ